นี่ผ้าดีเลยอู้ข้างหลังอันนี้ตัวนี้เป็นสกรีนอันนี้ด้วยอะ
ค่ะทุกๆคนค่ะ อันนี้นะคะมาที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อสีดำนะคะไซส์ L นะคะ ในราคา 35 บาทนะคะ ก็ใส่ดีมากๆเลยนะคะ ผ้าดีนะคะ ผ้านิ่มนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีสกรีนนิดหน่อยนะคะ ก็ช่วงขนาดความยาวก็จะแบบปิดก้นนิดหน่อยนะคะสำหรับไซส์ L ตัวนี้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้าจะบางกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าความยาวจะแบบยาวกว่านะคะ ตัวนี้ลายสกรีนอันนี้แบบน่ารักมากเลยนะคะ ซันชอบมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบด้านหลังนะคะ ถ้าใครจะใส่กับเลกกิ้งก็ได้นะคะ หรือว่ากับยีนก็ได้นะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ค่ะ